สวัสดีนะครับในเช้าวันนี้นะครับ เราก็มาทบทวนตลาดเมื่อคืนนี้เหมือนเดิมนะครับนะก็ เป็นจังหวะใน US 30 นะครับ ก็ ในตอนลอนดอนนะครับ ตลาด sideway นะครับนะรู้สึกถ้าจะไม่ผิดจะมีข่าวอีกแล้วหรือเปล่านะครับนะตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับนะ 2 ทุ่มครึ่งนี่ตรงแถวๆนี้หรือเปล่านะจำไม่ได้ละนะครับ แต่ไม่ใช่เรื่อง สำคัญนะครับนะวันนี้เราจะมาให้ดู นะครับว่าเราเปิดตลาดมาตอน 1 ทุ่มเป็นยังไงนะครับนะอันนี้ลอนดอนไม่มีอะไรนะครับ ตลาด sideway ไปมานะครับ ใครบอกว่าตรงนี้แล้วก็ออกตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับนะ เอาว่าตรงจังหวะที่มันชัดๆแล้วกันนะครับนะก็คือถ้าดูใน time frame ใหญ่นะครับ ดูใน time frame day ก่อนนะครับ time day ว่าเราอยู่ตรงไหนของ time frame day นะครับนะ นี่นะครับในแท่งนี้นะครับ แท่งเขียวนี่นะครับนะตรง day เนี้ยนะครับ ในช่วง 20 วันนะครับนะตรงนี้คือ swing low นะครับนะแล้วก็อันนี้คือ swing high แล้วก็ช่วง 40 วัน อันนี้คือ swing low ที่ 40 วันนะครับนะตอนนี้ของวันพุธเนี่ยราคามันลงมา swing low ใน 20 วัน range ตรงนี้แล้วนะครับเนาะ โอเค แล้วก็มี swing high ตรงนี้ที่ยังอยู่นะครับนะเราก็อยาก ดูว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมลอง แตะอันนี้ไปก่อนนะครับนะ อันนี้คือ swing low นะโอเคมาดูใน M15 นะครับนะใน M15 ว่า swing low นี้คือยังไง โอเคอ่ะใน M15 นี้ swing low นี้ก็คือเส้นแรกนะครับนะคือเส้นนี้นะครับ เส้นนี้เดี๋ยวจะต้องเอาให้มันชัดๆนะ โอเคนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะลงไปกลับตัวนะครับนะ เดี๋ยวผมทำให้มันเป็น2เส้นแล้วกันจะได้ ชัดนะ ตรงนี้นะครับนะ M15 ทีนี้ ในความ swing low เนี่ยนะครับนะเรา ก็คือผมเปิดตลาดหัวค่ำไม่จะใช้ว่าเราก็ไม่ได้ใช่ไหมในประมาณทุ่มครึ่งผมเห็นแล้วว่าตรงนี้เป็น consolidate นะครับนะแล้วก็มี buy side liquidity นะครับราคาได้ขึ้นมาแล้วนะครับนะคนที่เห็นแท่งนี้ นะครับนะอยากจะ buy กลัวจะตกรถนะครับหรือว่ารอมันย่อมาตรงนี้แต่ว่าเห็นไหมครับ buy sell side liquidity ยังอยู่แล้วก็มี equal low อยู่ข้างล่างนี้นะครับนะ ก็อย่า ประมาทรีบ buy นะครับนะตรงนี้นะครับแล้วก็ พอราคาลงมาตรงนี้นะครับเห็นไหมครับก็คือขึ้นแล้วก็ลงแล้วราคาชนะตัวนี้ก็ทำให้เป็น order block นะครับมีตัว fair value gap ด้วยนะครับเนาะโอเคเพราะฉะนั้น ก็เลยคิดว่า ราคาเนี่ยมันยังไงเสียมันก็น่าจะลงมาหาตัว equal low ข้างล่างนี้นะครับ นะครับนี่ตรงนี้นะครับ โอเคฮะ เพราะฉะนั้นตอน เราไปดูใน M5 ต่อนะครับนะ ใน M5 นะครับนี่อันนี้นะผมเห็นประมาณนี้ผมเข้าออเดอร์มา ช่วงนี้นะครับ ก็เลยวาง ออเดอร์ไว้นะครับนะตรงนี้นะครับนะตรง pending ไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเรา stop loss นะครับนะถ้าปลอดภัยก็ข้างบนนี้เลยนะครับนะแล้วก็ เอาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วจากนั้นก็ไปกินข้าวนะครับนะกินข้าวดึกนะ ไปล้างจานจริงแล้วคือกินข้าวแล้ว <laughs> นะโอเคนะครับก็จริงๆผมต้องสารภาพว่าผมก็แบบมันก็คงได้นะแล้วก็ คิดว่าตัวนี้ตัว ผมก็เลยเข้าตรงนี้เลยนะครับนะยอมเข้าตรงนี้แล้วก็ stop loss ก็ตรงนี้นะครับมันเป็นช่วงที่อยู่ใน liquidity นะครับราคาเทรดขึ้นมี gap ราคาเทรดลงมี gap ตรงนี้ก็คือเป็น ราคามันผ่านมาแล้วนะครับเป็น balance price range แล้วนะครับราคาไม่ควรจะกลับมาเกินครึ่งหนึ่งของ balance price range ตรงนี้ครับนะ ผมวางที่นอก gap นี้เลยนะครับนะ เดี๋ยวผมวางนี้นะครับนะแล้วตรงนี้ผมก็วาง stop loss ไปแค่นี้นะครับเนาะ ในพอร์ต demo นะต้องบอกก่อนเพราะว่าผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าผมจะทำอย่างนี้ก็คือถ้าต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วก็คือว่าพอเราเห็นการเคลียร์ liquidity ปุ๊บเนี่ยเรามองหา liquidity ฝั่งตรงข้ามนะครับนะแล้วเรา ก็วางออเดอร์เอาไว้เลยนะอันนี้ในพอร์ต demo นะผมจะวางแล้วก็ไม่ลุ้นอะไรทั้งสิ้นนะครับนะโอเค วางแล้วก็ ค่อยมาเปิดดูนะครับเนาะ โอเคอ่ะทีนี้พอราคามันก็ ลงนะครับนะแล้วก็ตอนนี้1 ทุ่มใช่ไหมครับ ตอนที่ นะมันจะเวียนหัวนิดนึงโอเคนะครับตอนนี้ราคามันย้อนนะครับนะราคามันย้อนขึ้นมาตรงนี้ตอนหนึ่งอันนี้ผมบอกว่า6 โมงกว่าตอน1 ทุ่มนะครับซึ่ง1 ทุ่มเนี้ยนะถ้าเห็นราคาย้อนเนี่ยผมก็เนื่องจากเป็นพอร์ต demo ผมก็ยังสบายใจเพราะว่าเราไม่เสียตังค์จริงนี่ใช่ไหมผมก็ วาง pending order ตรงนี้เพิ่มมันก็ขึ้นมาเกี่ยวจริงๆแล้วมันก็ลงมาตรงนี้นะครับนะ แล้วก็ ในพอร์ตจริงผมก็เลย sell ตามลงมาถึงอยู่ดีราคาก็วิ่งปึ๊ดลงมานะซึ่งมันก็ไม่อยู่ดีๆหรอกเพราะว่ามันอะไร มันมีปัจจัยตามที่บอกแล้วมี draw on liquidity ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็มัน clear buy side liquidity แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นราคามันก็ไม่ควรจะขึ้นมาตรงนี้ด้วยซ้ำไป ผมก็ sell ตามในพอร์ตจริงลงมาถึงประมาณนี้ผมก็ออกแหละปิดนะครับเพราะว่าดูแล้วแบบเอ๊ะมันย้อนนะ แต่ว่าดูในความย้อนนะครับเห็นไหมครับมันย้อนขึ้นมานะครับ ตรงนี้คือผมปิดจอนะแล้วก็มาเปิดดูอีกทีคือราคาชน target แล้วนะครับนะในพอร์ต demo นะก็ผมก็เลยว่าถ้าเราฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะเห็น Target แล้วเราปิดจอแล้วเราค่อยมาเก็บเกี่ยวดูอีกรอบหนึ่งนะครับเราก็จะเก่งขึ้นได้อ่ะทีนี้พอราคามันชนแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้มันก็ 3 ทุ่มครึ่งแล้วไงนะครับนะ3 ทุ่มครึ่งละ นะ ตลาดวิ่งละมันก็วิ่งปื๊ดไปนะครับนะแล้วก็ คือตอน3 ทุ่มครึ่งเนี่ยผมยังเห็นแค่ตรงนี้ด้วยนะครับนะแล้วก็ราคาลงเสร็จแล้วมันย้อนอย่างนี้ นะก็เลยโอเคละเราชน target เราก็จะปิดจอละทีนี้พอถึง3 ทุ่มครึ่งมันเป็นเริ่ม kill zone ละเราก็ดูราคามันทำยังไงนะครับนะดูนะ3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งนะครับนะผ่านมา15นาทีนะครับราคายังแท่งแดงเหมือนจะไปต่อเนาะแต่ว่า มันมี เราได้ target แรกแล้วนะครับนะถึงแม้ว่าจะมี draw ข้างล่างนี้อีกนะครับนะแต่เราก็อย่าพึ่งมันชอบหลอกนะโอเคแล้วก็พอมาตอน4 ทุ่มนะครับนะเห็นไหมครับว่ามันฟอร์มตัวอย่างนี้นะครับ นะก็แนวโน้มคิดว่ามันคงจะขึ้นแหละนะครับนะผมไปดูใน M1 อีกทีหนึ่ง ใน M1 นะครับ นะ ตรงนี้นะครับ นี่นะตอนนี้3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งนะครับนะ สวิงนี้นะครับใน M1 เนี่ยมันลงแล้วก็ขึ้นตรงนี้นะมาดูมี แววมันจะกลับดูจาก ประสบการณ์แล้วมัน consolidate นิดหน่อยนะครับมันพุ่งขึ้นไปนะครับนะลงนะ แล้วก็ไปแต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่กล้า buy นะครับนะเพราะว่าอะไรมันยังไม่มี fair value gap มันยังอาจจะขึ้นแถวนี้แล้วก็ลงปืดต่อได้จนกระทั่งเห็นแท่งนี้นะมัน break นี้แล้วนะครับนะ แล้วก็แต่ยังไม่มี fair value gap ใช่ไหมครับ พอแท่ง2อันนี้มี fair value gap ตรงนี้นะครับนะผมก็ โอเค buy ตรงนี้นะครับนะถ้าเราคือในไอเดียว่าเราไม่ต้องรีบเข้าตรงตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้นะครับนะเรามาเข้าแบบตรงนี้นะเรา stop loss ไกลขึ้นมาหน่อยแต่ปลอดภัยกว่านะครับนะหรือว่าถ้าเรามีตัวทำให้แน่ใจเช่นอย่างนี้นะครับราคาตรงนี้ขึ้นมา มี gap ใช่ไหมครับราคาลงมาใน gap แล้วก็ กลับขึ้นไปนะครับนะนี่ก็คือเป็นการกวาด liquidity ที่อยู่ใน gap นี้ไปแล้วนะครับเนาะอย่างเงี้ยเราก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าราคามันจะไปนะครับเนาะ โอเคกลับมาตรงเพราะฉะนั้นถ้าเราไปนะคือผมในพอร์ต demo นะผมก็แบบเสี่ยงหน่อยนะครับก็คือคิดว่าตรงนี้เราก็ stop loss สั้นๆ แค่นี้นะครับนะเพราะว่าเรามองว่าฟอร์มเนี้ยมันคือ order block แล้วใช่ไหมครับนะเราก็ต้องถ้าผิดก็ต้องยอมรับผิดนะครับนะแล้วก็มองใน M1 นะครับนะใน M1 เราก็เห็นว่า พอถ้าเกิดว่าตรงนี้ใช่นะครับนะโครงสร้างใน M1 ตรงนี้เป็น equal high ใช่ไหมครับเราก็มีตรงนี้นะครับ แถวๆนี้แหละนะครับ ประมาณนี้นะใน MT5 กับตรงนี้มันไม่เหมือนกันนะครับนะมันอาจจะ มี swing high ที่มันต่างกันนิดนึง แต่เอาว่า equal high น่าจะประมาณนี้นะครับนะ โอเคราคาก็มาชน target ก็จบไปนะครับนะแต่ว่าในใหญ่กว่านั้นมีไหมนะครับนะนี่เราก็เริ่มละโมบ เริ่มจะละโมบนะ ใหญ่กว่านั้นมีไหมก็คือมี gap ตรงนี้นะครับนะเป็น target 2 ตรงนี้นะครับ นะ gap ตรงนี้นะซึ่งเราก็ลุ้นให้มันไปได้อยู่นะครับนะ ตอนที่เราเข้าเนี่ยนะครับนะก็คือตรงนี้ผมชนตรงนี้ผมก็ ปิด target 1 ไปแล้วนะครับเนี่ยนี่ นะ นี่นะครับ target 1 ผมน่าจะแค่ข้างล่างนี้นะ เดี๋ยวเอาใหม่สิใน ช่างมันแล้วกันนั่นคือเป็น target 1 นะครับนะ แต่ว่า ตอนไหนอะตอนนี้นะครับ ก็คือราคามาชน gap แล้วนะครับ อันนี้เป็น target 2 ใช่ไหมครับ target 2 แล้วเรายังเห็นตรงนี้ equal high อีกว่ามันจะไปถึงหรือเปล่านะครับนะ ซึ่งให้ดูตรงนี้เห็นแล้วละว่ามันถึงนะครับนะ แล้วมันก็ respect ก็คืออะไร คือตรง gap นี้นะครับนะเห็นไหม gap ที่เกิดขึ้นใน M5 นะครับนะ ถึงแม้ใน M1 จะไม่เห็นนะ โอเค นะ คือ มันก็ดูไปแล้วเหมือนเราจะตกรถไปแล้วนะครับนะ แต่ยังมีตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับ สุดท้ายราคามันกลับมาที่ gap ที่ฟอร์มขึ้นใน M5 ซึ่งได้กวาดตัว liquidity ด้าน sell side ตรงนี้ไป นะครับนะ แล้วมันก็ respect gap ได้ดีแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ expand ไปไกลมากนะครับนะ ซึ่งตรงนี้ช่างมันนะมันจะไปไกล นะก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของคนที่กล้าเสี่ยงไปนะแต่เราเอาชัวร์ใช่ไหมครับ นะก็ ตรงนี้คือหลังคือตอนเที่ยงคืนนี้ผมหลับไปแล้วนะครับนะส่วนตรงนี้นะครับ ผมมาเข้าตอนใหม่ตอนนี้ ชึบชึบ โอเคนะ ผมมาเข้าอีกทีน่าจะประมาณ4 ทุ่ม5 ทุ่มเนี่ยก็คือผมเห็นว่าราคามันเข้ามาตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ ตรงแถวๆนี้ยังไม่มีอะไรใช่ไหม ตัว มาเข้าอีกทีคือประมาณนี้ นะครับนะก็คือจากทุกอย่างทุกสิ่งที่มันทำท่าจะมาแล้ว แล้วมี liquidity draw ข้างบนแล้วราคา retrace ลงมานะครับ พร้อมกับมากวาด liquidity ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็มีแรงกลับตัวขึ้นอย่างนี้นะครับนะตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราเข้าได้แบบค่อนข้างจะ มั่นใจนะครับ ตรงนี้ทำเหมือนเป็น order block เล็กๆ ใช่ไหมครับเนี่ยนะ ก็ stop loss ข้างล่างนี้นะครับ ก็ ผมออกแค่ตรงที่เดิมนี้นะครับนะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเรา วาง ออเดอร์ทิ้งเอาไว้นะครับเนี่ย นี่โอเคนะผมออกประมาณเดิม แถวแถวนี้นะครับนะแล้วสุดท้ายมัน retrace ลงมาหาตัว gap ตรงนี้นะครับนะ แล้วก็ ย้อนขึ้นมาตรงนี้ในที่สุดนะก็คือแล้วแต่ชอบนะครับนะผมได้ไม้นี้ไม้นี้ นะครับนะแล้วก็ไม้ลง นะครับ นะแล้วก็ถ้าตัวพอร์ต demo ที่วางออเดอร์ตั้งแต่ ตรงนี้ไปนะครับนะก็คือชน target นี้จริงเพราะว่าอะไรมันมี M5 เกิด fair value gap นะครับนะ หรือจริงๆถ้าเราพูดให้แบบถูกต้องตามสูตรเลยคือว่าเราวางไว้ที่ fair value gap นี้ตามโมเดล to 2022 นะครับนะเราก็จะได้อันนี้เลยนะครับ โอเค นะก็คิดว่า เป็น สูตรที่ง่ายนะครับนะแล้วก็ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับนะ กลับมาดูที่ day นะครับ time frame day นะ มันเป็นอะไร ก็คือ มัน expansion มาขนาดนี้แล้วนะครับนะแล้วก็มีการกวาด swing low แล้วก็มันก็มีแนวโน้มที่มันจะขึ้นไปนะครับนะเพราะฉะนั้นความ sideway เนี่ยมันยังมีแนวโน้มจะไปถึงตรงนู่นเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น setting ที่ความเป็นไปได้สูงนะครับว่าเพราะ dealing range ตรงเนี้ย นะเราอยู่ในช่วง discount ด้วยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปนะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา อยากจะให้เป็นเนี่ยนะครับนะมันยังมี bias ที่มันจะไปขึ้นนะครับนี่ก็คือ นะครับกวาดตัว sell side มันก็มีโอกาสที่จะขึ้นขึ้นขึ้นไปนะครับนะ โอเคนะก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับนะก็ จริงๆก็ไม่ได้กะว่าจะยาวขนาดนี้กะจะแค่ชี้ จังหวะนี้นะครับนะกับจังหวะนี้เท่านั้นเองนะครับเนาะโอเคครับก็ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้เช่นเดิมนะครับขอบคุณครับ